จังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรมปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดี ภายใต้ชื่องาน ปั่นชมศิลป์ถิ่นทวารวดี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายสิทธิวี วรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดี ภายใต้ชื่องาน ปั่นชมศิลป์ถิ่นทวารวดี สนามที่ 2 จังหวัดกาญจนบุรี ณ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีอำเภอเมือง
การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนวันปั่นทางไกล
จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีดร.
ตามรอยทวารวดีงานปั่นชมสร้างสรรค์กิจกรรมที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
สมจินต์ชาญกระบี่ ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองโบราณอู่ทองกล่าวรายงานวัตถุประสงค์
จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดสุ
หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากหน่วยงานราชการผู้แทนหน่วยงานภาคเอกชน
สร้างทางเลือกให้แก่นักท่องเที่ยวและครั้งที่สองปั่นรอบเมืองกาญ
สื่อมวลชน นักปั่นจักรยาน
และพบกับ
และประชาชน
บรรยากาศวิถีชีวิตด้วยดี
ร่วมกิจกรรม
การจัดกิจกรรมในวันนี้
ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่
เป็นการจัดกิจกรรมในเส้นทางที่ 2 ปั่นรอบเมืองกาญจน์ ตำนานเส้นทางสายประวัติศาสตร์ จังหวัดกาญจนบุรี มีระยะทางปั่นจักรยาน 50.8 กิโลเมตร ทั้งนี้กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง ประกอบด้วยจังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ เช่น ประวัติศาสตร์ยุคทวารวดี รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย เพื่อเป็นการส่งเสริมและบูรณาการด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง ภายใต้ชื่องาน ปั่นชมศิลป์ ถิ่นทวารวดี กำหนดจัดขึ้นจำนวนทั้งสิ้น 3 สนาม เพื่อสร้างการรับรู้ของอารยธรรมทวารวดี ให้เป็นที่รู้จักผ่านการเดินทางด้วยรูปแบบการปั่นจักรยาน และส่งเสริมให้เกิดการเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างทางเลือกให้แก่นักท่องเที่ยวและเกิดเส้นทางการท่องเที่ยวในรูปแบบการปั่นจักรยาน ในพื้นที่ของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง
นะครับขอเรียนเชิญนักปั่นทุกท่านเตรียมพร้อมเลย เพราะเราบุรีที่เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์นะครับ ทุกท่านนะครับ
พี่ๆนักปั่นสองกับงานปั่นชมศิลป์ถิ่นทวารวดีค่ะ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ